อัสสลามุอะลัยกุม ซอบาฮุลค็อยรนะครับเช้าวันศุกร์นะครับ ก็ตื่นมาเพราะว่ามีนัดกับทีมไทยในดูไบครับ นักปั่นไทยในดูไบครับก็เพิ่งออกมาซื้อกล้วยกับขนมนะครับผม طبعا يا شباب اليوم عندنا meeting مع مجموعة تايلانديين في دبي، طبعا cycling يعني، فنشوف منو بيحضر ومنو موجود ويانا، نشوفكم. แน่นอนครับเช้าๆที่อากาศหนาวๆอย่างนี้ครับที่ขาดไม่ได้คือชายคารัก <laughs> Good morning حبيبي شكرا เป็นชาครักครับเหรียญหนึ่งหรือไม่ก็1 ดิรฮัมนะครับ คือเป็นสิ่งที่ must ชายครักأحلى شيء في الصباح. يلا توكل على الله، بسم الله الرحمن الرحيم. والآن متجهين إلى نادي الشبا. ما شاء الله، شوفوا شوفوا سيارة ما شاء الله. حاسب حاسب. مرحبا. นี่ครับตอนนี้ก็อากาศข้างนอกเนี่ย 18 องศานะครับ แต่ feel like 10 <laughs> หนาวครับหนาว แล้วก็ผมก็จะมีแจ็คเก็ตติดรถตลอด เนี่ยแจ็คเก็ตสีแดงนะครับ นัดกับพี่ๆไว้ว่าใส่เสื้อทีมจะได้ปั่นถ่ายรูป เป็นครั้งแรกนะครับที่เรารวมตัวกันนักปั่นไทยในดูไบนะฮะโอเคใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้ว นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับสำหรับคนที่อยากจะเห็นบรรยากาศช่วงเช้าบนถนนนะครับ ค่อนข้างโล่งนะครับ โล่งมากๆด้วยแหละนัดเชบะโอ้ยมีหมอกจริงด้วยเนี่ยแน่งานนี้ อันนี้ทุกคน อันนี้ก็เป็นเรดาร์นะครับจับความเร็ว โอ้กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่นี่กลุ่มใหญ่อยู่นี่ นี่ขาวส้มครับทีมอะไรครับเนี่ยขาวส้มขาวส้ม โอ้โหก็มองนะครับ โอ้โห วันนี้มีมันมองไม่เห็นถนนเลยนะฮะ parking จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เราจะรวมตัวกันที่โน่น meeting แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นถนนเลยนะ ตอนนี้หาทางเข้าไม่เจอนะครับ เพราะว่าหมอกมันหนาเหลือเกินนะครับ แต่เปิดไฟเลี้ยวรอไว้แล้ว นะฮะ สุดยอดครับวันนี้ นี่เห็นละ parking นี่ โอเค โอเค นี่ครับทางเข้าอยู่นี่ โอเค ฮัลโหล โอ้ นี่ เป็นประตูที่2นะครับ โอ้ จอดข้างนอกเลยนะน่าจะเต็มแล้วมั้งเนี่ย จอดตรงนี้ด้วย จอดตรงนี้กันครับ Good morning มาจอดตรงนี้กันครับ โอ้ เยอะมากเลยครับ โอ้ ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับมาชาอัลลอฮ์ وصلنا يا شباب. شوفوا الجو ما شاء الله شوفوا الجو شوفوا الجو يا سلام. เฮ้ย มันควันอ๋อตกใจครับ ควันออก <laughs> ดูนี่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  <laughs> เป็นควันครับเอาเป็นควัน ปกติจะไม่เคยเห็นนะ ก็ เหินนิดนึงครับเพราะว่าหมอกมันแบบว่าหนาวมากๆนะครับ หนาวมากหนาวมาก โอ้ย
บุญบาปเนี่ยครับ
<laughs> โอ้โหครบแล้วครับครบแล้วครับ แปลงร่างแล้วครับแปลงร่างแล้วนะครับ <laughs> Good morning สวัสดีครับผม โอ้โหเสื้อสวยมากครับ หมอกเริ่มหายไปแล้วนะครับพระอาทิตย์เริ่มสว่าง แดดเริ่มร้อน
ไม่ใช่ถอดจริง
ครับแล้วกลับแล้วครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เอาจักรยานเก็บกลับบ้านครับ
<laughs> จะรู้สึกกลับเลยครับ ไอ้วะนี่
เป็นไง ไฮไฟว์ก่อนเจ๋งมากรูปสวยด้วยนะ
เก่งเนี่ยร้านลูกปูเนี่ย
ไป
يلا هيا بنا الحين ننطلق وندخل الميدان.
เสียงล้อคันหน้าเลย
<laughs> โคโคโค นี่ครับผม
ยากง่ายก่อนนะ
นี่ครับโอ้เสื้อยังสวยนะครับ
พาไป เอาสไลด์แบบไอ้ไม้เคยนั่งรถ โคตรคุ้มเลยคันนั้น
นี่พี่บูนะครับพาลูกชายคนที่สองมาออกงานครับวันนี้ <laughs> ลูกชายคนแรกพักผ่อน
ใช่คนแรกบอกเหนื่อย
<laughs>
ใช้งานมาหลายสิบปีเหนื่อยพักก่อน
สาอิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คน local นะครับแต่พูดไทยเก่งกว่าผมอีก <laughs> ไอเสื้อสีเนี่ยคนปั่นเยอะมากเลย ทีมอะไรอ่ะขาวส้ม จัดเลย
ขาแรงวันนี้ไม่ออกโรงเลยขาแรง
จัดเลยจัดเลย นำเลยครับ นี่เอาแล้วเอาแล้วใส่เกียร์แล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว คันนี้เท่สุดแล้วครับคันนี้ เท่สุดในงานครับ นี่นะครับ สุดยอดครับดูรอบขาครับพี่นาที ดูรอบขาพี่นาทีครับ สุดยอด อ๋อปั่นเสร็จก็ต้องมาจิบกาแฟครับ
มีไฟเออเนี่ย มีเหมือนกันใช่ไหม
จิบกาแฟครับ
จักรยานหมีน้อย
คือหนูจะมาตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
อันนี้เป็น maintenance จักรยานนะครับฝั่งโน้น
ใช่โอเค ไปละบ๊ายบายนะยายไหม
ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะห้องน้ำ والحمد لله خلصنا تمرين اليوم مع الشباب ما شاء الله اليوم استمتعنا صراحة مع الأجواء والناس طيبين وأجواء من الآخر. فأختم اليوم ب رايت يا شباب تايلانديين، وشكرا على متابعتكم. Bye bye. ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ.